ราศีใดมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ราศีที่ดวงเปิดแล้วในช่วงนี้ เป็นราศีที่มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในปีนี้ด้วย มีทั้งคนที่ถูกรางวัลก้อนใหญ่ และคนที่ได้รางวัลเล็กลงลดหลั่นกันไป หากท่านเป็นคนราศีสิงห์ ราศีกรกฎ ราศีมังกร ท่านอยู่ในเกณฑ์รวยเงียบรวยแรงแซงทางโค้ง เป็นปีแห่งความสำเร็จ หากท่านเป็นคนราศีมีน ราศีตุล ราศีกันย์ ท่านอยู่ในเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หากท่านเป็นคนราศีธนู ราศีเมษ ราศีเมถุน ปัญหาที่มีอยู่จะคลี่คลาย สิ่งใดคิดไว้จะทำสำเร็จ เป็นปีแห่งความรวยของท่าน หากท่านเป็นคนราศีพิจิก ราศีพฤษภ ราศีกุม ท่านมีเกณฑ์บุญหล่นทับ เป็นปีที่พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ ขอให้ทุกท่านเลิกเจ็บเลิกจนสักที